ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกันนะคะ ต้นถั่วพูที่เราทำการปลูกไว้นะคะ โดยใช้แค่เสา ไม้ไผ่แค่เสาเดียวนะคะ ก็สามารถ ปลูกต้นถั่วพูได้นะคะ น้องนะคะติดดอกตั้งแต่โคนต้นเลยนะคะ อันนี้คือต้นถั่วพูนะคะ ตั้งแต่โคนเลยนะคะ ดอกดกมากเลยนะ ดูนะคะ ติดทุกข้อเลยนะคะ ติดดอกทุกข้อเลยนะ อันนี้ก็คือผลของน้องนะคะ อันนี้ก็คือเราทำการเก็บไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ผลของเขานะคะ ติดตั้งแต่ต้นเลยนะคะ พอโตมาเสร็จน้องเขาก็เป็นดอกเลยนะ อันนี้ก็คือลูกหรือฝักของเขานะคะ ดูนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อเป็นดอกของเขาหมดเลยนะคะ นี่ดูนะคะ แค่อันนี้ก็คืออีกลูกหนึ่งนะคะ ก็คือติดทุกข้อเลยนะคะ อันนี้ยิ่งเยอะนะ อ่า น้องเขาร่วงละ ดอกเขาร่วงละ เมื่อกี้ไปโดน นี่นะคะ แค่เสาไม้ไผ่เสาเดียวนะคะ ก็สามารถปลูกต้นถั่วพูได้นะคะ นี่นะคะ แล้วดกมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ที่เพจสวนผักนายแม่ของเรามีจำหน่ายด้วยนะคะ เมล็ดถั่วพูนะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ